สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมา อัปเดตต้น อินทผลัม พันธุ์อเมตอาหารนะครับซึ่งเป็น พันธุ์อเมตอาหาร ที่นำมาปลูกในประเทศไทยเป็นรุ่นแรกๆนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้ก็ ผมก็นำหน่อของ พันธุ์อเมตอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับมาปลูกนะครับท่านผู้ชม ก็มาดูนะครับ ผลของการ ผสมเกสรนะครับว่า ติดดีขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถือว่าต้นนี้ แต่ละจันนะครับ ก็ดกพอสมควรนะครับท่านผู้ชม นี่แค่จันเดียวนะครับถือว่า ดกมากๆนะครับท่านผู้ชม และการผสมเกสรนั้น ก็ติดดีด้วยนะครับ ติด ดีมากๆนะครับท่านผู้ชม ทุกเส้นนะครับเกสรของ อินทผลัมนะครับ ถือว่าออกมานี่หนาแน่นมากนะครับ ผมสังเกตดูแต่ละจันนะครับ การผสมนี่ ติดดีนะครับเกินกว่า 97% ขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ ยังมองหา ผลที่การผสมเกสรไม่ติดเลยนะครับท่านผู้ชม ถือว่าพบน้อยมากนะครับ ผมก็พยายามหานะครับ ผลที่ ผสมเกสรไม่ติดนะครับ ที่เป็น2แฉกบ้าง3แฉกบ้างนะครับ ก็ยังไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมสำหรับจันนี้นะครับ ถือว่า ผสมเกสรติดดีนะครับ ก็เกินกว่า 97% ขึ้นไปนะครับท่านผู้ชม ในการผสมเกสรในแต่ละจันนะครับ แต่ว่าต้นนี้นะครับ ก็ถูกจองไปหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ ต้นหนังสือก็เลือนลางแล้วนะครับก็จะมาเขียนได้ใหม่นะครับท่านผู้ชม ถือว่า เป็นสายพันธุ์อเพชรอาหาร ที่นำเข้ามาปลูกในเมืองไทยนะครับ เป็นรุ่นแรกๆนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นหน่อนะครับ ก็อายุ4 ปี 4 ปี 1 เดือนนะครับ หลังจากที่ ปลูกหน่อลงดินนะครับท่านผู้ชม ส่วนหน่อนะครับก็ถูกจองไป หมดแล้วเช่นกันนะครับท่านผู้ชม แรกๆนะครับก็หน่อออกมาเยอะกว่านี้นะครับ ผมก็ได้ทำการเอาหน่อออกไปบ้างนะครับ ประมาณ 6-7 หน่อนะครับ ก็จะเหลือไว้นี่น่าจะ ประมาณเกือบๆ10 หน่อนะครับท่านผู้ชมรวมทั้งหน่อ ที่ขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์อเวทอาหารนะครับ ที่ติด ลูก ได้หนาแน่นมากนะครับ หลังจากที่ผสมเกสรนะครับ จันนี้น่าจะผสมเกสรไป ก่อน ของจันอื่นๆนะครับสำหรับต้นนี้นะครับท่านผู้ชม มาดูวันผสมเกสรนะครับผสมเกสรวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 66นะครับ วันนี้ก็วันที่ 6 เมษายนแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เกือบ2 เดือนแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะโน้มจันได้แล้วนะครับสำหรับจันนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ถือว่าจันเดียวนี้นะครับถือว่า หนาแน่นมากๆนะครับ ที่ ลูก แต่ละเส้นนะครับ ที่ผสมเกสรติดนะครับ ถือว่าเป็นต้นอินทผลัมสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ในสวนของผมที่ออกลูกมา ดกนะครับ ดกมากนะครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะจันนี้นะครับ ดกจริงๆนะครับท่านผู้ชม หนาแน่นต้องแต่งลูกออกนะครับ ถ้าจะเหลือไว้ แบบนี้นะครับโดยไม่แต่งลูกออกนะครับ มันก็จะแน่นเกินไปนะครับ ลูกจะเบียดกันนะครับทำให้ลูก ไม่โตนะครับหรือว่า ลูกจะเล็กนะครับท่านผู้ชม ถ้าแต่งออก น่าจะแต่งออกประมาณสัก 70% เลยนะครับท่านผู้ชม ก็เหลือไว้ไม่เกิน 30% นะครับในแต่ละจัน ก็จะทำให้ลูก โตกว่าที่จะไม่แต่งลูกนะครับท่านผู้ชม ครับ ก็มีบางท่านนะครับที่โทรเข้ามานะครับ ว่าในแต่ละจันที่จองไปนะครับท่านผู้ชมบางท่านก็บอกว่าไม่ต้องแต่ง ไม่ต้องเอาออกเยอะนะครับ ก็ให้แต่งลูกบ้างนะครับแต่ว่า ให้เหลือไว้เยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้าเหลือไว้เยอะนะครับผมก็ <coughs> บอกว่ามันจะไม่ค่อยโตนะครับลูก ก็จะแต่งตาม ปกตินะครับท่านผู้ชมก็ต้องเอาออกอย่างน้อยก็ต้อง 60% นะครับ ถ้าไม่เอาออกเลยนะครับก็จะหนาแน่นเกินไปนะครับท่านผู้ชมเมื่อลูกโตขึ้นนะครับก็จะ หนาแน่นมากๆนะครับถ้าเหลือไว้ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม ก็บางสวนนะครับ ที่สวนใหญ่ๆหน่อยนะครับเขาก็จะไม่แต่งลูกนะครับจะเสียเวลามากนะครับ ในแต่ละจันเพราะจำนวนต้นมันมีเยอะนะครับถ้าจะมาแต่งทุกเส้นนะครับ ก็จะทำให้เสียเวลามากนะครับ ในแต่ละต้นนี้ก็ใช้เวลานานนะครับ ก็จะใช้วิธีการ ตัดออกเลยนะครับบางส่วนนะครับที่ผม เคยไป พบเห็นมานะครับท่านผู้ชม เขาจะตัดออกประมาณ ครึ่งหนึ่งนะครับของเส้นเกสรแต่ละเส้นนะครับ อันนี้จะ ใช้เวลา รวดเร็วกว่านะครับ ในการ ให้ลูกอินทผลัมในแต่ละจันนั้นหลังจากที่ผสมเกสรติดนะครับ ให้เหลือน้อยนะครับท่านผู้ชมก็จะใช้วิธีการ ตัดเส้นเกสรออกนะครับ ไม่แต่ง ลูกเหมือนสวนของผมนะครับ แต่สวนของผมจะ ใช้วิธี แต่งลูกเอานะครับแล้วก็ค่อยเอา ลูกออกในแต่ละเส้นนะครับ เกสรต่อทิ้งระยะห่างกันไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ลูกนั้นเบียดเสียดกันเกินไปนะครับท่านผู้ชม เพราะในสวนของผมเป็นสวนเล็กๆเองนะครับ ก็จะใช้เวลาในการแต่งลูกไม่นานนะครับท่านผู้ชม สำหรับต้นอินทผลัมต้นนี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นระยะนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ